มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแปดโมงจนถึงเนี่ยตอนนี้ห้าทุ่มแล้วโยม มีโยมหลายคนก็มาขอบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภขอรถขอบ้านขอผัวฝรั่งฝรั่งขอขายทงขายที่บางคน เออ ขอหลายๆอย่างพิเศษ วันนี้ก็โยมมาจากสปปลาว อันนี้มาขอพรเรื่องอะไรนี่
ขอขายที่ค่ะ
ขาย ขาย
เรื่องขายที่
อาจารย์
อันนี้ขายเท่าไหร่นี่
อันนี้ขายแสนหนึ่งแสนหกสิบห้าพันเหรียญอยู่หลังหอหอพิพิธภัณฑ์
อันนี้ขายหนึ่งแสน หกหมื่น ห้าพันดอลลาร์
ต้องต่อรองได้ <laughs> ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะ โอ้อันนั้นราคาเท่าไหร่
ล้านห้าแสน ดอลลาร์ต่อรองได้คือกัน
หนึ่งล้านห้าแสนดอลลาร์คิดดูพุทโธธัมโมสังโฆห้าสิบล้านบาทโยม อันนี้ประมาณเจ็ดแปดล้านบาท โอ้โห แสดงว่าเศรษฐีเมืองลาวนะเนี่ยโอ้ สาธุสาธุเอาเพื่ออยากให้ได้ขายไวพระอาจารย์มียันอันหนึ่งให้ จะได้ขายปังๆอืมอันนี้ก็คือ อันนี้เป็นยันหลวงพ่อมหารวย นี่ นี่ก็คือเป็นยันหลวงพ่อมหารวยเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีอ่าได้ขายที่ขายทาง ยันพระอาจารย์มอบให้จะได้ขายที่ไวๆเด้อสาธุขอได้ขายไวๆอ่ะ